สวัสดีจ้าพ่อๆกับแม่ใหญ่ณีเยอรมันจ้ะ มื้อนี้ก็มานั่งอยู่ในร้านพี่น้อง มากินแห้วนำกัน มากินแห้วนำกันจั่งใดวะติ โอ้ยนัดคนมาตรวจร้านพี่น้อง เขาจะจั่งใดบ่มาพะนะเอา แม่นข่อยเข้าใจผิดหรือเขาเข้าใจผิดจั่งว่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้อั่นนั่งอยู่ในร้านนี่ล่ะพ่อใหญ่ก็นั่งโตดโปดอยู่เนี่ย
สวัสดีครับพี่น้องผู้ทุกคนครับผม
อืม อัน เอาไปเอามาก็เลยมานั่งอั่นกินกาแฟแล้วก็สิมาโซกันนี่แหละ มาโซกันว่า ตอนนี้ก็ใกล้สิสิบเอ็ดโมงแล้วเนาะนัดกันไว้นั่นมัน มันสิบโมงเนาะอืม แล้วบัดทีนี้เจ้าของอันที่เขาสิมาอั่น
ตรวจร้านนะ
บ่แม่นคนคน เอ่อตัวแทนเจ้าของร้านนะเพิ่นมาเนาะพี่น้องเนาะตัวแทนเจ้าของร้านเพิ่นมาเพราะว่าก็สิได้มาอั่นคุยรายละเอียดกันว่า ตรงใดมันสิได้เฮ็ดคันหม้องใดมันแตกหักอิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องจ้ะ เอาไปเอามาเลามาแล้วเลาก็มาอยู่ครึ่งชั่วโมงพู้นเดะเอ้า อันทางอั่นอำเภอจั่งใดจั่งบ่มา เออ แม่นข้อยเข้าใจผิดบ่เขาบอกว่าสิบโมงสิบโมงอาทิตย์นี้ อ่า ภาษาข้อยก็คือได้อยู่ซั้นนะ พูดถึงว่าเนาะพี่น้องบ่ได้สูนเดะเนี่ย มาเว้าสู่กันฟังซื่อๆมากินแห้วนำกัน <laughs> แห้วแห้วลูกนี้โตใหญ่มากนะ
โต๊ะเบอเริ่มเลย
แห้ว แห้วอันนั้นก็ว่าแม่นพ่อแห้วแม่แห้วพู้นล่ะพี่น้องเอ้ยเออปกตินี่อำเภอมันบ่มันบ่น่าเป็นจั่งซี้แล้วก็เขาเป็นคนเยอรมันนำเนาะพี่น้องจ้ะ อืมคนเยอรมันปกติคันมาบ่ได้หรือว่าเกิดเหตุอิหยังเขาก็ต้องโทรมา แต่ว่าแม่ใหญ่นี้พยายามโทรไปแล้วเนาะคือจั่งโทรศัพท์เขาล่มพี่น้อง อืมโทรไปอ่าแผนกใดก็บ่ได้เด้อจ้ะ โทรไปหลายแผนกอยู่ก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะอืม
ไม่มีต่อสัญญาณตอบรับในขณะนี้
อืมไม่มีสัญญาณตอบรับในในในขนาดนี้โอ๊ยหนาว อันนั่งอยู่ในร้านหนาวบ่ได้เปิดฮีตเตอร์เนาะเพราะว่า
มิเตอร์ยังไม่ติดยังไม่เรียบร้อย
บ่แม่นติดบ่เรียบร้อยเด้อพี่น้อง เรามาอยู่แค่ครึ่งชั่วโมงเราสิมาติดฮีตเตอร์เฮ็ดหยัง
นั่นแหละ
เพราะว่าห้องมันใหญ่คันคันห้องใหญ่คันเปิดก็คือก็เปิดเบิดเนาะมันมีอ่าระบบเปิดของมันเนาะ
อืม
อืม ก็เลยมานั่งเม้ามอยล่ะบัดทีนี้อ่าไฟก็บ่เปิด ไฟบ่เปิดนั่งอยู่ข้างประตู นั่งอยู่ข้างอั่นกระจก นี่กระจกกระจก คันเหลียวออกไปเห็นมันก็สิเป็นป้ายเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าณตอนนี้มันบ่เหลียวเห็นดอกพี่น้องอัน
มืดตึ๊บเลย
อัน มันมันส่องบ่เอ่อแสงสะท้อนมันส่อง เห็นแม่ใหญ่นี่ก็สิเห็นอยู่แต่ว่าเอางั้นพ่อใหญ่เดินไปเปิดไฟให้หน่อยสิ เปิดคุณคุณเห็นปะล่ะ เห็นบ่ หรือว่าหรือว่าสิให้ข้อยไปเปิด
ตัวไหน ปิดไว้ก่อนแล้วค่อยไปเปิด
ไม่คุณก็ไปดึงขึ้นดึงขึ้นแต่แต่อ่าไม่เอาห้องน้ำเอาห้องน้ำลง
โอเค
อืมใช่พ่อใหญ่เลยได้มันนะย่างไปบ่ได้ขี้ข้านเคิกพี่น้องจ๋า คันได้เคิกแล้วมัน มันได้ ตัดต่อวิดีโอนะแม่ยายนี่ก็เลยว่า เออบ่อยากเฮ็ดอีหยังมันหลายเอาแบบง่ายๆเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวอั่นเปิดไฟขึ้นนี่ก็บ่แน่ใจว่า มันสิแจ้งบ่อืม พ่อใหญ่มันจะบอกว่า light อ่ะ เห็นไหม light มันจะบอกว่า light น่ะ แจ้งแล้วพี่น้อง แจ้งข้างหูค่ะแต่เอ้าเอาลงทำไมอ่ะ เออ จะเล่นดิสโก้แล้วพ่อใหญ่สิทธิ์ อืม แจ้งขึ้นแน่พี่น้อง โอ้โห ลูกขุมขนเห็นเบิดเลยบัดทีนี้อ่ะ นี่ล่ะกะ ร้านคันเปิดไฟขึ้นมันก็จะ สว่างอยู่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวติดกลับให้เบิ่งก่อน อันนี้มันเป็นร้านกรีดเนาะพี่น้องจ้ะ อ่ามันก็ยังบ่ทันได้ อันนั้นดีเนาะพี่น้องจ้ะอันนี้ไปเป็นภาพกรีดนะจ๊ะแต่ว่าเฮาก็สิมาอ่าตกแต่งเอาเนาะตกแต่งเอาว่า เอ่อสิให้มันเป็นรูปแบบใดเนาะพี่น้องจ้ะ อืม เอาพ่อใหญ่ทำ พ่อใหญ่ทำอะไรอ่ะ อืม พ่อใหญ่ทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรครับลองเช็คไฟดูว่าตรงไหนบ้าง
อ๋อไม่ต้องลองค่ะเดี๋ยวพี่น้องลายตาค่ะ
ครับโอเคแล้ว
อ่า นี่เปิดไฟขึ้นมันก็สิแจ้ง อ่า เก้าอี้ก็ยังบ่ทันเอาลงอิหยังก็บ่ทันได้ลง ตู้เย็นก็บ่ทันได้ตั้ง เอาเอามาไว้ซื่อๆเด้อจ้ะ อืมตู้เย็นเอามาไว้ซื่อๆ อ่า ตู้เย็นก็เอามาอืม นี่คือตู้เย็นพี่น้อง นี่ตู้เย็นเนาะอืมเอามาไว้ก่อนซื่อๆเด้อจ้ะ ก็มีตู้เย็น อืมแล้วก็มีด้านพุ่น นี่เฮาย่างลงมาก็สิมีอีกด้านหนึ่งเนาะ มีอีกด้านนี้เนาะ มีอีกด้านนี้ก็จังย่างเข้าร้านนะจ้ะ ก็จังย่างเข้าร้านแล้วก็ย่างเข้าในครัว ย่างเข้าในครัวนะจ้ะอืม ก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบาร์นะพี่น้อง ฝั่งนี้จะเป็นบาร์อืมพ่อใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นเปิดไฟให้ก็เลยเอา ถ่ายนิดๆหน่อยๆพี่น้องจ้ะจั่งใดก็ สมเหมาะสมควรก็เป็นร้านกรีดอันนั้นก็เป็นข้างนอกเนาะจ้ะเฮาก็จะมาตกแต่งเอาเนาะอืม เฮาจะมาตกแต่งเอา หนาวพี่น้องเฮ็ดจั่งใดเจ้าว่าอืม นี่ล่ะข้อยก็เลยมานั่งคุยกับพี่น้องนี่ล่ะว่า เออ วันนี้ก็กินแห้วไปแล้ว แต่ว่าก็สิโทรโทรโทรจนติดเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิโทรจนติดเด้อจ้ะโทรโทรถามเขาว่าเขาเกิดเหตุอิหยังเป็นหยังเขาจั่งบ่มานะจ๊ะ แต่ปกติอ่าคนเยอรมันเนี่ยเขานัดแล้วเขาบ่น่าเขาบ่น่าลืม เขาบ่น่าอ่าสิลืมนะจ๊ะอืม คือเฮาเฮามีนัดแล้วเฮาก็บ่ลืมเนาะพี่น้องเนาะเพราะแม่ยายนี่ก็โน้ตไว้ โน้ตไว้เด้อจ้ะว่ามื้อนี้มีนัดอิหยังมื้อนี้มีนัดอิหยังเนาะอืมห่าลางเที่ยมันลืมเด้อพี่น้องมันหลายอย่างเนาะมันหลายอย่างเนาะเขาก็บอกว่า วันพฤหัสบดีสิบโมงเช้าเขาว่าจั่งซี้เนาะ ก็คือมื้อนี้นะจ๊ะอืม นั่นแหละพี่น้องบ่รู้ว่าพ่อใหญ่เลาอั่นไปเฮ็ดอิหยัง เฮาอั่น เฮาต้องไปเบิ่งก่อนเฮาต้องไปเบิ่งว่าพ่อใหญ่เลาไปเฮ็ดอิหยังพี่น้องจ้ะ อืม พ่อใหญ่เลาอั่น มักไปอั่นเฮ็ดอิหยังที่เมื่อวานนี่เนาะ ว่าเขาสิมาตรวจ ว่าเขาสิมาตรวจเนาะพี่น้อง เฮาก็มาเก็บอันมาเก็บของแล้วจ้ะ มาเก็บอัน มาเก็บครัว อืม อันนี้มันจะเป็นครัวแล้วจ้ะ มาเก็บครัวเนาะพี่น้องจ้ะเก็บให้มันอ่าเข้าที่เข้าทางอันนี้บ่ทันได้ติดตั้งเด้อพี่น้องจ้ะ บ่ทันติดตั้งเด้อจ้ะของมันสิมาอีกอยู่เนาะอืมของมันจะมาอีกอยู่เนาะ ก็บ่ทันได้ติดตั้งก็เลย อ่ามาเก็บให้มันคืออ่า คนที่จะมาตรวจน่ะ เขาเอิ้นว่าอิหยังน้อเขาเอิ้นว่า อ่าตรวจตรวจสภาพเนาะ ตรวจสภาพร้าน หม้องใดแตกหักหม้องใดอ่าบ่โอเคก็สิได้ซ่อมเนี่ยประมาณนี้เนาะพี่น้องจ้ะอันนี้ในครัวเด้อจ้ะ อืมแล้วก็มีตัวดูดเนาะมีตัวดูด อันนี้ ตรงนี้นี่สิตั้งหัวแก๊สเด้อเพราะว่าข้างล่างเห็นบ่พี่น้องนี่นี่ข้างล่างเป็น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 แก๊สเนาะนี่เป็นแก๊สเด้อจ้ะสามหัวเด้อพี่น้องอันนี้จะเป็นอันเนี้ยที่เป็นหัวอยู่นี่เป็นอ่าไฟไฟแรงสูงเนาะพี่น้องจ้ะคือเสียบสำหรับเฮาเสียบหัวเตาเสียบอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะอืมนี่ สำเร็จเนาะยังบ่สำเร็จ ยังไม่สำเร็จอันนี้เขาก็มาเขามาติดให้ใหม่เป็นหน้าต่างหน้าต่างครัวติดให้ใหม่แล้วจ้ะ อืม โห นี่แหละ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องจ้ะเออจั่งใดกะ สิลาไปแล้วพี่น้องก็สิกลับบ้านนะจ้ะเพราะว่าพ่อใหญ่ก็ตื่นแต่เช้าเลยเนาะตื่นแต่เช้าเลยเนาะนี่ตื่นแต่เช้าเลยอันตาบวมไปแล้วพ่อใหญ่เราต้องไปนอนต่อแล้วจ้ะเพราะว่าเราต้องไปเฮ็ดงานแต่ตอนนี้แม่ใหญ่นี่ holiday แล้วพี่น้อง Urlaub Urlaub holiday แล้วพี่น้องจ้ะ holiday แล้วก็ถึงวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งเนาะหนึ่งมกราวันที่สองก็เริ่มทำงานเนาะพี่น้องจ้ะ เออแต่คันร้านเปิดก็สิต้องเอา holiday อีกแล้วจ้ะต้องเอา holiday อีกเนาะอืม นี่ นี่ อ่าฝั่งฝั่งด้านนี้เป็นห้องน้ำ นี่พี่น้องเป็นห้องน้ำนะจ๊ะ นี่ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายเนาะแล้วก็มีมุม มีมุมนี้มุม มุมส่วนตัวนะจ๊ะ มุมส่วนตัวเนี่ยหมายถึงแขกส่วนตัวเนาะแขกที่เพิ่นอยากอยู่เงียบๆส่วนตัวเฮาก็สิหาผ้าม่านมาติดตรงนี้นะจ๊ะ ติดตรงนี้เนาะ ติดตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าส่วนตัวเนาะอืม ร้านมันใหญ่ร้านมันใหญ่พี่น้องจ้ะ จังใดกะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องแม่ใหญ่นี่สิกลับบ้านแล้วจ้ะสิพาพ่อใหญ่ไปนอนเนาะเออบอกแล้วกะมี มีห้องน้ำ เอ่อพนักงานนี่นี่เข้าไปนี่ก็สิเป็นห้องน้ำพนักงานนะจ๊ะ อืมห้องพนักงานห้องแต่งตัวพนักงานเนาะ จ้ะ โอ้ย แก้วก็มาแล้วก็โอเค นี่
อีกสามสี่วันช่วยจานก็มาครับมาไปโดนไป
อืม เอ่ออีกประมาณบ่โดนถ้วยชามก็มาแต่ว่าก็สิเอ่อมาจากเมืองไทยเด้อเดี๋ยวอั่นคันมาแล้วเราก็สิ เอ่อมาเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะแล้วเราก็สิมาอั่น มาเตรียมมาเบิ่งเนาะพี่น้องจ้ะอืมเพราะว่าเวลามันก็ใกล้สิเข้ามาแล้วเนาะจ้ะโอเคแม่ใหญ่นี่ต้องขอตัวไปแล้วอืมจั่งใดพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะเอออยู่ดีมีแฮงจุผู้ทุกคนอย่าลืมกด กดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะอืมคือเก่าเสมอเออเสมอเสมอเนาะพี่น้องจ้าโชคดีมีสุขพี่น้องหวัดดีจ้ามือหนึ่งถือถือกล้องนะจ้า <laughs> แค่นี้ละจ้าจู๊จู๊ด
ชื่อชื่อครับสวัสดีครับ